สวัสดีค่ะ พบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพาชมนี่ค่ะ เป็นรถ Fortuner หน้าแชมป์ค่ะ คันนี้เลย คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2012 นะคะ เป็นเครื่อง 3.0 ขับ 4 ค่ะ ลองดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบหน้าแชมป์กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ มาครบเลย แล้วก็ส่วนตัวล้อนะคะ จะเป็นล้ออลลอยมาจากโรงงานเลยค่ะคันนี้ เรียกได้ว่าคันนี้เดิมๆเลยค่ะ มาจากโรงงาน ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ แล้วก็มือจับจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ คันนี้จะเป็นภายในสีครีมนะคะ เรียกได้ว่าสวยเลยค่ะ ภายในก็จะดูสว่างตานะคะ พร้อมกับมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปรับเลือกขึ้นเลือกโหมดได้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะที่มีกล้องถอยหลังด้วยค่ะคันนี้ แล้วดูด้านล่างค่ะ จะมีเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel ค่ะโอ้เรียกได้ว่าคันนี้มาแบบครบครันสุดๆ กระจกมองข้างสามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้นะคะ นี่ค่ะ ลองดูได้เลย เรามาดูด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะแต่งในเรื่องของตัวสครับเพจมาให้ด้วยนะคะคันนี้ เรามาดูข้างหลังกันนะคะ ข้างหลังจะสามารถนั่งได้3ที่นั่งนะคะ แล้วตัวภายในตัวนี้ค่ะ สามารถพับเบาะและให้ไปนั่งด้านหลังได้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าภายในสวยคันนี้ค่ะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ของตอนหลังเราสามารถปรับของตัวพัดลมความเย็นได้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะอันนี้ เราลองมาดูที่ไฟท้ายกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบกลมๆ แล้วก็จะค่อนข้างใหญ่จะมีความสวยงามของตัวหน้าแชมป์ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คิ้วกระจังท้ายของ Fortuner ก็จะเป็นแบบโครเมียมให้นะคะ เพราะว่ารถคันนี้เดิมๆเลย ไม่ได้ทำอะไรมาเพิ่มเติม แต่ว่าจะเป็นตัว 3.0 ขับ 4 ค่ะ แล้วก็ส่วนภายในนะคะ เราสามารถเอาเบาะตัวนี้ลงได้นะคะ ก็คือถ้ามีคนมานั่งเพิ่ม แล้วก็เบาะอันนี้ลงนะคะ แล้วก็สามารถนั่งเพิ่มได้ หรือว่าถ้าไม่มีคนนั่งด้านหลัง เราก็สามารถวางของไว้ของได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างจุด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เราไปดูกันให้ครบรอบคันเนาะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าคันนี้นะคะรถพร้อมการใช้งานเลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เราสามารถมาเลือกดูรถคันนี้ได้เลย หรือมีคันอื่นๆอีกมากมายนะคะ ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นโฉมหน้าแชมป์หน้ายักษ์หรือว่าตัวใหม่ล่าสุดเราก็มีนะคะ ขอเพียงลูกค้าติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 087-716-5714 หรือ ID ไลน์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็สามารถทักมาหาได้เลยว่าต้อง การหาปีนี้อยู่หรือโฉมไหนอยู่ เราสามารถจัดหาให้คุณได้นะคะ ไม่ว่าจะสีอะไรปีไหน ลองทักมาหากันได้นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ หรือที่เบอร์ 0877165714 ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ไอซ์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ